がないわ、いやいや。ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらないで。
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านในเมืองนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบหก เศษส่วนคูณกับเศษส่วนนะคะ เริ่มข้อที่เจ็ดเลยนะคะ เศษเก้าส่วนสามสิบคูณเศษหกส่วนสิบสี่ อันดับแรกเราก็ต้องนำเศษคูณเศษ แล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะ อ่า จากนั้นถ้าเรานำเก้าคูณหกแล้วก็สามสิบคูณสิบสี่เลยเนี่ย คำตอบเราตัวเลขมันจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ โดยการจับคู่ว่าเศษกับส่วนคู่ไหนบ้างที่ตัดทอนกันได้ นี่สังเกตนะ อ่ะ เก้า ถ้าครูจะตัดดูเลขเก้าก่อน เก้ากับสามสิบ อ่ะ คู่นี้เราใช้แม่อะไรตัดทอนได้คะ แม่สามนะคะ สามหารเก้าได้สามครั้ง สามหารสามสิบได้สิบครั้ง อ่า ทีนี้มาดูตัวที่เหลือ หกกับสิบสี่ คู่นี้เราใช้แม่อะไรหารได้คะ แม่สองนะคะ สองหารหกได้สาม สองหารสิบสี่ได้เจ็ด อ่า พอตัดทอนเสร็จแล้ว บรรทัดต่อไปเท่ากับเหลือเลขอะไรบ้าง เรานำมาเขียนเลย สามคูณสาม ส่วนด้วยสิบคูณเจ็ด อ่ะ พอถึงขั้นตอนนี้สังเกตนะคะว่ามีคู่ไหนตัดทอนกันได้อีก สิบกับสามได้ไหมคะ ตัดไม่ได้แล้ว เจ็ดตัดกับสามได้ไหม ก็ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเรานำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยค่ะ ก็จะได้สามคูณสามได้เก้า สิบคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบ อ่ะ ทีนี้คำตอบของเราเป็นคำตอบสุดท้ายไหม ลองเช็คซิ มีอะไรหารเก้ากับเจ็ดสิบได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็เป็นเศษส่วนแท้อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะ ก็ตอบเศษเก้านะคะ ส่วนเจ็ดสิบ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปด ข้อที่แปดเศษห้าสิบหกส่วนสิบหกคูณเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ เราก็ใช้หลักการเดิมคือเศษคูณเศษ แล้วก็ส่วนคูณส่วน ทีนี้ลองพิจารณาว่าคู่ไหนที่จับคู่แล้วสามารถตัดทอนกันได้ อ่า คุณครูดูที่ห้าสิบหกกับยี่สิบเอ็ด คู่นี้เราสามารถใช้แม่ แม่อะไรคะ แม่ แม่แปดเนาะ ไม่ใช่แม่เจ็ด อ่าแม่เจ็ด เจ็ดหารยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหารเจ็ดได้สามครั้ง ห้าสิบหกหารด้วยเจ็ด ได้แปดครั้งนะคะ จากนั้น หกกับสิบ หกกับสิบหกตัดได้ไหม ได้นะคะ โดยใช้แม่ สอง สองหารหกได้สาม สองหารสิบหกได้แปด อ่ะโอเค ทีนี้เราเหลือเลขอะไร เราเหลือแปดคูณสาม ส่วนข้างล่างเหลือแปดคูณสาม ทีนี้พอบรรทัดนี้เรายังสังเกตนะ แปดกับแปดคู่นี้ก็ตัดทอนได้โดยใช้แม่แปดนะคะ แปดหารแปดได้ หนึ่ง แปดหารแปดก็ได้หนึ่ง สามกับสาม เศษกับส่วนคู่นี้เราก็ใช้แม่สามหารได้ทั้งคู่ สามหารสามได้หนึ่ง สามหารสามได้หนึ่งนะคะ เหลืออะไร เหลือหนึ่งคูณหนึ่ง ส่วนได้หนึ่งคูณหนึ่ง ก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนก็ตอบให้เรียบร้อย อ่า ต่อไปข้อที่ เก้า ที่นักเรียนคนไหนถ้าเกิดว่าได้คำตอบไม่ตรงกับคุณครูนะคะ นักเรียนลองสังเกตว่า ตัวเลขที่เราได้มาเนี่ยยังสามารถตัดทอนได้ไหมนะคะ อ่า เราไปดูที่ข้อเก้านะคะ ข้อที่เก้า หลักการเดิมนะคะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน อ่า ทีนี้คู่นี้เรามาดูซิว่าเราจะจะจับคู่ไหนตัดทอนดี บางคนอาจจะใช้สิบกับยี่สิบตัดทอนก็ได้ บางคนบอกว่าแปดกับสิบตัดทอนก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะใช้คู่ไหนนะคะ แล้วก็แต่คำตอบสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราจะได้คำตอบที่เท่ากัน อ่ะ คุณครูจะจับคู่ตัดทอนยี่สิบกับสิบ โดยใช้แม่สิบมาหารนะคะ สิบหารยี่สิบได้สองครั้ง สิบหารสิบได้หนึ่งครั้ง ต่อไปแปดกับสิบสองคู่นี้ใช้แม่ อะไรตัดได้แม่สี่ใช่ไหมคะ แม่สี่ สี่หารแปดได้สองครั้ง สี่หารสิบสองได้สามครั้ง โอเค ทีนี้เหลืออะไรบ้าง เหลือสองคูณสองส่วนด้วย หนึ่งคูณสามนะคะ เราคูณออกมาเลยก็จะได้เศษสี่ส่วน สาม เป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ ยังไม่ใช่ เพราะว่ายังอยู่ในรูปของเศษเกิน เราก็จะนำไปทำเป็นจำนวนคละนะคะ จำนวนคละอ่ะ บางคนคิดในใจได้คำตอบแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวคุณครู ทวนให้นะคะ เราจะนำสี่เนี่ย เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วเอาสามขึ้นไปหารนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ สามหารสี่ได้หนึ่งครั้งเนาะ สามหนึ่งสามลบกันเหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนี้คือ คือเศษ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำมาเขียนในรูปจำนวนคละ เราจะได้จำนวนเต็มหนึ่ง เศษนะคะ เราก็ดึงตัวนี้ไปเขียนคือเศษหนึ่ง ส่วน ส่วนตัวเดิมคือส่วนสามนะคะ ส่วนสาม อ่า <coughs> แล้วเราก็ตอบเลย จำนวนเต็มหนึ่ง เศษหนึ่ง ส่วนสามนะคะ ถ้าใครยัง อ่า ไม่ได้ตอบในรูปจำนวนคละก็นักเรียนก็เขียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยัง ยังได้คำตอบไม่เท่าคุณครู นักเรียนตรวจสอบว่า เราตัดทอนหมดหรือยังนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้คุณครูเฉลยแค่ถึงข้อเก้าก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปค่ะลูก